ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JBTopup ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Skibidi Tower Defense และมาพร้อมกับอัปเดตสุดแปลกและสุดงงครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเล่นเจ้า map แนว Skibidi ใน Roblox มาก็ค่อนข้างเยอะนะ จนในวันนี้ฮะเจอกับอัปเดตที่ไม่คิดว่าจะมีครับ นั่นก็คืออัปเดต unit ที่พิเศษมาก ๆ ซึ่งแน่นอนครับว่ากว่าที่คลิปนี้จะลงไปเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักเจ้า unit นี้อยู่แล้ว แต่ผมเพิ่งมาเล่น รู้สึกตกใจเป็นพิเศษว่าเจ้าตัวนี้มาได้อย่างไร และนี่คืออัปเดตครั้งที่ เจ็ดสิบ ของเจ้า map นี้ฮะ New Unit DaBoom DaBoom ก็คือคนสร้างซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งเขามาอยู่ใน unit อย่างนั้นเหรอ และก็มีในเรื่องของ unit ใหม่ที่เป็น Gem Exclusive Unit เข้ามาด้วย เรียกได้ว่าเป็น unit แนวเสียตังค์ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ Gem Unit ก็คือต้องซื้อแพ็ค gem นะครับถึงจะได้ ส่วน DaBoom เนี่ย ต้องซื้อด้วย Robux สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เจ้า map นี้อัปเดตมาแต่ละรอบเนี่ยจะใช้ Robux ในการปลดล็อกแปลกๆนะ <laughs> ทำไมนายถึงอยากได้ Robux ขนาดนั้นล่ะ แต่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เดี๋ยวพาไปดู status และเววัตทำไมซื้อไม่ได้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ Robux ยังไม่หายไป ใช่ยังไม่หายไปท่านผู้ชมฮะลองซื้อใหม่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux โอ้โอเค แล้วทำไมเขียนว่าคูณสอง เววัต
えええ
อ้าว
え
ฮะ
えええ。
เดี๋ยว เอาแล้วท่านผู้ชมฮะ ผมไปเช็คหน้าเว็บไซต์ Roblox มาแล้วตะกี้นี้นะครับ ปรากฏว่าผมซื้อไป สองตัว <laughs> เสียไป หนึ่งพัน Robux เหรอ <laughs> เพื่อ DaBoom สองตัว ซื้อ สอง ตัวทำไม โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปแจกคนที่เจอผมคนแรกในเกมแล้วกันนะ ถ้าเกิดผมเจอ เอฟ ซี ผมจะแจก DaBoom Exclusive ให้นะครับ หวังว่าคนที่มาเจอเนี่ยจะรู้จักผมจริงๆนะ แล้วก็ดูคลิปนี้อยู่ ซึ่ง DaBoom ฮะเป็นตัว Exclusive ที่มี damage เริ่มต้น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าเกิดอัพจนสุดเนี่ย damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ระยะ ยี่สิบสองถึงสี่สิบห้า cooldown แอบนานไปนิดหนึ่ง สาม วิถึง ศูนย์จุดหก ก็คือภายใน หนึ่ง วิเนี่ย โจมตีไม่ถึง สามหมื่น ด้วยซ้ำอย่างนั้นเหรอ ค่อนข้างที่จะอ่อนพอสมควรเลยถ้าเกิดเทียบกับอัปเกรด Titan Cameraman นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแบกของผมอยู่แล้ว จะไม่พูดแล้วกันนะ เอาละตัวถัดไปก็ต้องเป็นนี่เลย Gem Unit Exclusive ฮะซึ่งแน่นอนครับว่า unit อีก สอง ตัวที่อัปเดตเข้ามาครับ คุณจะต้องซื้อแพ็ค gem เท่านั้น และจะต้องซื้อแพ็ค gem หนึ่งพันห้าร้อย Robux เท่านั้นด้วยฮะ ซึ่งโอกาสออกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกๆไปนิดหนึ่งนะ นี่คือเจ้า Gem Cameraman ฮะออกมาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตัว ส่วนเจ้าตัวนี้ Gem Titan Cameraman ออกมาแล้ว ศูนย์ ตัว ซึ่งแน่นอนครับว่าโอกาสออกคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันยากมากๆ เอามาทำไมเนี่ยเจ้าตัวนี้ แต่ต้องบอกก่อนครับว่า status ของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแอบขี้โกงอยู่นิดหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย Robux นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเติม Robux ราคาถูกแถมยังส่งไวทันใจภายใน สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ก็สามารถที่ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ทางร้านมีบริการเติม Robux ที่ผมนั้นเติมประจำอยู่แล้ว อย่าลืมที่จะแวะไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ และในช่วงนี้ฮะเขาเปลี่ยนระบบใหม่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเติมแล้วแถมพรีเมียมถูกไหมแต่ช่วงนี้ฮะเขาเปลี่ยนมาขายแพ็คธรรมดาครับ ก็คือแพ็คแปดร้อย Robux นั่นเอง ปกติเนี่ย หนึ่งพัน Robux นะครับไม่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหมแต่อันนี้ฮะไม่ใช่โปรโมชั่นนะ แปดร้อย Robux ครับ สองร้อยสามสิบ บาท บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ส่วนใครงบน้อยฮะ สี่ร้อย Robux หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนตัวผมนั่นเหรอ <laughs> ผมเล็งเจ้า สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอยู่ เดี๋ยวจะเก็บหอมรอมริบไปเติมสักหน่อยละ มาครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux หวังว่าจะได้เจ้า <laughs> Gem Titan ไหม คือผมไม่อยากหวังนะ เพราะว่ามันน่าจะยากมากๆ มาดูกัน และแน่นอนนะ <laughs> Gem Cameraman โอ้โหเดี๋ยวก่อน ใช้เงินในการวาง ห้าร้อย เลยเหรอ ส่วน damage ฮะ สี่ร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย ระยะ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ cooldown สอง วิถึง ศูนย์จุดห้า ผมรู้สึกว่า damage มันน้อยไปนิดหนึ่งนะ ก็คือเป็นตัวต้นเกมถึงกลางเกมถูกไหมโอเค แต่ก่อนที่เราจะไปฮะ ผมขอมาสุ่มตรงนี้ก่อน ไหนๆก็ซื้อเพชรมาแล้ว โอเค มาครับ เริ่มจากนี่ก่อนเลย คุณ DaBoom Assassin เหรอ สามารถที่จะโจมตีเจ้า toilet พิเศษได้ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Assassin โอเค ผมเอาวันนี้มาก็ได้นะ ส่วนตัวถัดไปครับก็นี่เลย Gem Cameraman ตัวนี้ถ้ามี passive ดีๆ มันก็จะดีไปเลยนะ แต่รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวต้นเกมประมาณกลางเกมด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าการวางเริ่มต้นเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ work และได้เงินมาเหรอ ว้าว อันนี้ค่อนข้างดี ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวกลางเกมแล้วก็จะฟาร์มเงินได้พอสมควรเลย โอเค ผมเอาวันนี้ไปแล้วกันนะ และนี่คือเซต unit ที่ผมจะเอาไปในคลิปนี้นะครับ แน่นอนว่าตัวแบกสุดต้องเป็นเจ้า Upgrade Titan Cameraman ส่วนต้นเกมเนี่ยต้องเป็น ดี เจ Man ฮะระดับ Legend ซึ่งมี passive หรือว่าพลังแฝงเนี่ยเป็น speed สาม ซึ่งจะสามารถโจมตีได้ไวขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ และก็แน่นอนครับว่า Gem Cameraman จะเป็นตัวต้นเกมอีกตัวหนึ่ง ส่วนเจ้า DaBoom เนี่ยเป็นตัวกลางเกมนะครับ ผมว่าเซตนี้น่าจะไปไหวอยู่นะ โอเค มาดูครับว่าจะไหวหรือไม่ แต่ตามหลักแล้วการที่มีอัปเกรด Titan Cameraman เนี่ยยังไงก็ไหวนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากให้เจ้าเกมนี้อัปเดตเข้ามานั่นก็คือด่านใหม่ หรือไม่ก็โหมดใหม่ที่แบบยากขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะ อยากเจออะไรยากๆ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเราจะเล่นในโหมด Insane แล้วก็ Fast Mode คูณ สอง ไปเลยนะครับ แน่นอนว่าน่าจะสบายๆอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าผมจะแอบหวั่นในเรื่องของต้นเกมอยู่บ้าง แต่ก็น่าจะไหวถูกไหม <laughs> ดีเจแมนนะครับ น่าจะรับผิดชอบต้นเกมได้ดี และที่เหลือเนี่ยเราก็มาวางตัวฟาร์มเงินตรงนี้เลย เอาล่ะ ตอนนี้เริ่มที่จะเข้าช่วงกลางเกมแล้วนะครับ ผมรู้สึกอยากจะวางเจ้าตัวนี้มากเลยนะ Gem Cameraman ดูจากสภาพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่สามารถ slow ได้หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ ดูเหมือนไม่ใช่เลยอ่ะ <laughs> อัปเกรดสักหน่อยแล้วกัน หกร้อย พันสอง สองพันห้า หูอัปเกรดขั้นสุดท้าย สามพันเจ็ดร้อย เลยเหรออือแอบเยอะอยู่นะ แต่ว่า cooldown ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าน่าจะไหวอยู่แล้วนะครับ ไม่น่ามีอะไรต้องกังวลสำหรับ ดี เจ Man <laughs> ถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่วางถูก และก็late game ก็โหดด้วย โอ้โห อะไรจะคุ้มค่าขนาดนี้ เอาละอัปเกรดให้ตัวฟาร์มเงินสักหน่อยฮะ อยากได้เงินเยอะๆแล้ว โอเค อัปเกรดให้ level max เลยครับ วงการโจมตีเยอะอยู่พอสมควร ซึ่งในหนึ่งวิของเจ้า Gem Cameraman นะครับ สามารถที่จะโจมตีได้ประมาณ เจ็ดพัน damage ก็ถือว่าเยอะไหม <laughs> ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะ เอาละได้เวลาแล้วสินะ คุณ DaBoom โอ้ ว้าว ตัวใหญ่อยู่พอสมควร และวางตรงนี้ครับ มีพลังด้วย <laughs> เหมือนนิวเคลียร์เลย ว้าว โอเค อัปเกรดขั้นแรกฮะ สองพันสองร้อย และก็ สามพันหกร้อย การอัปเกรดค่อนข้างที่จะใช้เงินอยู่พอสมควรนะ และคุณ DaBoom ครับ ไม่สามารถที่จะโจมตีแบบ เอ โอ อี ได้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โจมตีแบบ เอ โอ อี ไม่ได้อีกแล้วเหรอ <laughs> ผมอยากได้ unit ที่โจมตีแบบ เอ โอ อี ได้มากๆเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ คุณ DaBoom ดูเหมือนว่าจะมีพลังที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร อัปเกรดขั้นถัดไป เจ็ดพันห้าร้อย ใช้เงินเยอะอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับ unit ตัวนี้ แต่ก็ damage เยอะไหมอัปเกรดเลย ดูกัน หมับก็ให้ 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 หมับ อ้าว อ้าว หลุด หลุด <laughs> เดี๋ยว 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 โอ้โห นิดเดียว โอ้โห เลือดเหลือ ร้อยเก้าสิบ <laughs> ในคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าผมผิดพลาดค่อนข้างที่จะหลายจุดมากเลย แล้วก็ตัวนี้ต้องใช้เงิน หมื่นหก หมื่นหก เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ใช้เงินเยอะมากๆท่านผู้ชม แบบนี้ไม่ใช่ที่ผมคาดหวังไว้เลยนะ คือตอนนี้เนี่ยผมพยายามที่จะไม่วางเจ้าตัวนี้นะครับ พยายามอยู่นะ อยากจะรู้ว่าคุณ DaBoom กับเจ้า Gem Camera เนี่ยจะไหวไหม แต่ดูจากทรงแล้วนะครับ ไม่ค่อยจะไหวเลยนะมาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้ตาย ตรงนี้ยังไม่ตาย อัปเกรด อืม โอเค <laughs> แย่แล้วท่านผู้ชมฮะแย่แล้วครับ คือถ้าเกิดผมไม่วางเจ้าไททันเนี่ย น่าจะไม่รอดนะ คุณ DaBoom ตัวเดียวไม่น่าไหวนะครับ แต่คุณ DaBoom อีกตัวหนึ่งยังมี skill อยู่นะ เอาละกด skill โอ้ แรงมาก อู้แรงมากท่านผู้ชมฮะ โอเค อัปเกรด level max ครับ damage หมื่นแปดพัน cooldown ศูนย์จุดหก วิ ก็คือภายใน หนึ่ง วิเนี่ย damage จะไม่ถึง สามหมื่น อันนี้แอบน้อยไปนิดนึง เพราะฉะนั้นก็เจ้าตัวนี้ต้องออกมาแล้วเหรอนะ <laughs> ว่าจะไม่ แต่ก็ต้องมาฮะสำหรับเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman พลังแฝง sniper โจมตีจากสุราษฎร์ไปพังงายังได้เลย <laughs> โอเค แค่นี้เนี่ยน่าจะหมดห่วงครับ เอาล่ะ ตอนนี้ wave ที่ สามสิบห้า นะครับ ผมมีเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman level max สองตัวแล้ว และก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman ยังใช้เงินอัปเกรดขั้นสุดท้าย น้อยกว่า DaBoom อีกนะ <laughs> เอาอย่างไงดีล่ะ ดูเหมือนว่าจะต้องเพิ่มจำนวนสินะ มาตรงนี้ละกัน โอเค แล้วก็อัปเกรดเลย ซึ่งบอกเลยว่าอัปเกรดแพงมากๆ แต่ข้อดีก็คือมี skill ที่ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่า damage เท่าไหร่ <laughs> โอเค ขอกดพลังหน่อย ตายไหม ไม่ตายฮะ สองแสน damage เหรอ ผมเห็นแวบๆว่าน่าจะ สองแสนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า สองแสน จริงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ถ้าเกิดให้เทียบกันแล้วเนี่ย ระหว่าง DaBoom กับอัปเกรดเนี่ย ผมรู้สึกว่าอัปเกรดจะดีกว่าเยอะเลย เพราะว่าขั้นแรกคือ <laughs> อัปเกรดมีการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ ส่วน DaBoom เนี่ยโจมตีแบบ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ โอเค งั้นผมเลือกที่จะวางนี่เลย sniper อัปเกรด Titan Cameraman และโอ้โว้โว้หลุดมาถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวก่อน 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 หลุดมาถึงตรงนี้เลยเหรอ เอาละกดพลัง อืม ตายไหม ไม่ตาย no no <laughs> wave ที่ สี่สิบ โอ้ท่านผู้ชมฮะ ผมรู้สึกว่าผมพลาดมากๆ ผมควรที่จะวางเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman สัก สาม ตัว โอ้ รู้สึกเสียดายมากเลย และไม่สามารถที่จะชุบชีวิตด้วย Robux ได้แล้วฮะ โอ้ so sad เอาละโดยสรุปสำหรับคุณ DaBoom นะครับ ผมถือว่าเป็น unit ที่ใช้ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าราคาอัปเกรดแอบแพงไปมาก ๆ เลย ถ้าเกิดเทียบกับเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman เนี่ย ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ดีกว่าเยอะ แต่ก็แน่นอนครับว่าเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman เนี่ย เป็นเจ้าตัวระดับ Godly ที่โอกาสออกน้อยมาก ๆ นะครับ เพิ่งจะมีแค่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวใน map นี้เท่านั้นเอง ซึ่ง หนึ่ง ตัวอยู่ที่ผมแล้วรู้สึกโชคดีมาก ๆ เลยที่ได้เจ้าตัวนี้มา ส่วนคุณ DaBoom นะครับ ก็อย่างที่คอมเมนต์ไปตะกี้นี่เลยว่าครึ่งๆกลางๆนะ ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้โหดสุด ส่วนเจ้า Gem Cameraman นะครับ แนะนำว่าอย่าสุ่ม <laughs> อย่าสุ่มเลยนะ <laughs> คิดซะว่าซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย Robux แล้วก็ได้แถมมาเฉยๆ แต่ว่าไม่ต้องใช้ละกัน เพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่สามารถที่จะ slow ไม่สามารถที่จะ ใช้ skill ได้ด้วย หนึ่งพันห้าร้อย Robux คุ้มซะไม่มีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าเจ้า map นี้เนี่ยจะอัปเดตอะไรเข้ามาในอนาคตนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้า map นี้อัปเดตค่อนข้างที่จะจำเจไปนิดหนึ่งนะ ต้องมีการปรับอะไรหรือว่าเพิ่มลูกเล่นอะไรให้มันสนุกมากกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูในอนาคตละกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า see you next time.